นี่นะคะผักกระเฉดเนี่ย หญิงเล็กในร้านส้มตำหญิงเล็กเนี่ยคุณหนิงเนี่ย เราเนี่ยมานั่งเด็ดเองนะ ไม่ให้มีนะไอ้ที่แบบว่าเป็นเส้นขนอะไรเงี้ยเรา ทั้งเด็ดทั้งล้างอ่อนๆนะไอ้แข็งๆเราก็ไม่ให้กินนะ <laughs> เพราะว่าแบบว่าอะไรที่มันอร่อยเราก็อยากให้ทุกคนได้ทานเหมือนกันไง เราก็ทั้งล้างทั้งเด็ด ให้มันสะเด็ดน้ำก็จะเก็บเข้าตู้เย็น ล้างเองทำเองทุกอย่างนะคะ อันไหนไม่ดีเราก็จะเอาออก ไม่ให้มันมีอะไรเส้นขนเส้นอะไร ไอ้ที่เก็บทิ้งอะเยอะมากนะ ให้เหลือแต่อ่อนๆในแบบยอดนะ เธอดูเลยฉันก็เอาแต่ยอดๆนะคะ ยอดๆนะเนี่ยไม่มีนะขนเขินอะไรเนี่ยฉันก็ล้างฉันก็ทำความสะอาดให้หมดนะ ไม่ได้ว่ามีแบบเอาแข็งๆมาให้กินนะ แข็งฉันก็ไม่กินลูกค้าฉันก็ไม่ให้กิน มันเสียรสชาติมันไม่อร่อย อันนี้เอาไว้ใส่พวกตำป่า พวกตำป่า ก็ตำป่าทะเลอะไรเงี้ยสั่งได้นะคะ อาหารที่ร้านส้มตำหญิงเล็กอะ อร่อยทุกเมนูนะ วันนี้ลูกค้าสั่งส้มตำ ป่าทะเลไปก็ กลับมา ไลน์มาบอกพี่หนิงอร่อยมากเลยค่ะ หนูต้องได้ทานทุกอย่างเนาะอร่อยทุกอย่างนะคะ ลูกค้าที่ หิวหรืออะไรเงี้ยอยากทานอาหารแซ่บๆอ่ะ กดสั่งไลน์แมนได้นะคะ ร้านส้มตำหญิงเล็กนะ แก๊ป มีทั้งแก๊ปมีทั้งไลน์แมนแล้วก็ฟู้ดแพนด้านะคะแล้วก็หน้าร้านนะเปิดให้นั่งอ่ะ ตอน6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครึ่งนะคะเปิดทุกวันนะคะโทรมาก็ได้ โทรมาจองโต๊ะก่อนก็ได้นะ